วันนี้วันที่29เดือน8ได้พ่อพี่น้อง ส่งงานเสร็จแล้วครับพ่อพี่น้อง กลับมาจากกระบี่เมื่อวานนี้ได้งานกรุงเทพต่อ โอ้ยพ่อพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ใต้สะพานมอเตอร์เวย์ครับ สดๆเลยนี่ส่งงานเสร็จนี่จะถึงห้องเจ้าของนั่นแหละ แต่ว่าก็ห้องมันไอ้นี่นะมัน ร้อนโพด เลยจอด ทำ ไปส่งงานเนี่ยคานขด ไปลูด หินโอ้ดูอะพ่อพี่น้องดูด้วยเนี่ย สดๆเลยครับเนี่ยเพิ่งมาถึงเนี่ยแล้วก็ยกหัวเมื่อกี้เนี่ย ช่ามาดูแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนพ่อพี่น้องนะ นี่เวลาถอด นี่ อันนี้สเตย์นะครับสเตย์เซนสันเนี่ยสเตย์เซนสันมันมีประโยชน์หลายอย่างในพ่อพี่น้อง เอาไว้ดึงแหนบก็ได้ เอาไว้ไอ้ ดึงแหนบแล้วก็เอาไว้ดึงคานแบบผมไงเด้อ คานขดอย่างหลายๆเลยพ่อพี่น้องดูเด้อ ขดอย่างคัก เป็นรูด คานมันขด ผมจะดึงมาหนาคืน เนี่ยถ้าดูลายนี่จะรู้เลยมันขดอย่างขาใช่ไหมพ่อพี่น้องดูด้วยเนี่ยอยู่ใต้แหนบอ่ะ นี่ครับสิ่งเล็กๆน้อยๆเองก็มาแชร์ประสบการณ์กันไปพ่อพี่น้องไหม นี่นะครับ อันไหนพอแชร์กันได้ก็แชร์ไปพ่อพี่น้องไหม ถ้านักกว่านี้ก็คงจะแชร์ไม่ได้แล้วพอทำไม่เป็น เครื่องพึ่งดับเครื่องครับ สตาร์ทไปยัง5 นาทีแหละมาไกลๆสตาร์ทเครื่องรถแบบ นี่เดี๋ยวรีบทำเลยครับเนี่ยเดี๋ยวมาเป็นน้องพี่เอาสเตย์ดึงกลับมาคืนนี่สเตย์สายสั่นเนี่ยมีประโยชน์ครับเวลา ดึงหูแหนบ ดึงสลักที่ว่าจะตอกสลักไปเขาเองเขาสเตย์ไม่โอ้ช่วยได้หลายอย่างครับสเตย์สายสั่นดึงเขาครับ รถเก่าเก๋ยังว่าแหละ เห็นไหม นี่ขาตั้งขายทำเลย เหมือนเดิมเลยตูดคุกันนี่ นะครับ เดี๋ยวดึงไปก่อนนี่ค่อยๆดึงเอา เนี่ยพ่อพี่น้องมันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วครับ ผมจะเอาค้อนปอนตีช่วย รถคันนี้มีพร้อมทุกอย่างมีพ่อแม่ เดี๋ยวคอนปอนตีตีนี่ช่วย ฝึกเอาทำเอาเองเองก็ล็อกไว้สัก10 นาทีก่อนครับให้มันคลายตัวเองก็ขยับขยับมาทำไปเรื่อยครับ โอเคเด้อพี่น้อง เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ ก็ลองไปทำกันดูครับพี่น้อง จากผมสายชลคนโก้เหมือนเดิม ใครกำลังเดินทางก็เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อพ่อพี่น้องทางไปแล้วครับ ไกลๆก็ อย่าไปประมาทเด้อกระรถกระลาพ่อพี่น้องเลย ลมยาก็อย่าลืมนะครับพ่อพี่น้อง พกติดรถติดตัวไปได้หน้าฝน โอเคครับพ่อพี่น้องผมก็จะทำรถต่อครับผมก็ ทำให้ดูเบื้องต้นเฉยครับพ่อพี่น้อง โอเคเด้อพ่อพี่น้องสวัสดีครับแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าครับ